วัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมเคียวริสึตัวหนึ่งนะSBE 260 นะ ไม่เคยคุ้นหูคุ้นตารหัสนี้ใช่ไหม SBE 260 มันเท่ตรงไหนครับพี่ พี่ดูนี่นะ สายคันเร่งเนี่ยมันเลื้อยขึ้นมาตรงนี้ เลื้อยขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ อ้อมนี้ อ้อมนี้ อ้อมนี้เข้ามานี่ แล้วมันจะมีติ่งหนึ่งติ่งหนึ่งติ่งนี้ติ่งนี้ เอาไว้ทำอะไรฮะ ไว้กดครับ ไว้กดตอนสตาร์ทครับ พอเรากดปุ๊บคันเร่งนะ พี่ดูนะ กดปุ๊บเนี่ยคันเร่งมันจะดึง 15%เว้ยพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันจับตรงนี้แล้วดึงสตาร์ทติดง่ายมากเลย ไปไง เคียว SBE 260 เอาไป 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท พร้อมส่งเพราะเคียว 26 มันแพงอยู่แล้วนะ มัน 4,000 กว่านะ เอานี่ 4,000 บาทนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู เจมส์ลองสตาร์ทให้หน่อย เปิดสวิตช์ก่อนครับ เปิดสวิตช์นะครับ ดันขึ้นนะครับ กดตุ่มนี้ กดตุ่มนี้ เอานิ้วโป้งกด แล้วก็สตาร์ท ที่จะกดก็ได้ไม่กดก็ได้นะ ถ้ากดมันจะเร่งคันเร่งให้ เสียงไม่หนวกหูครับ เสียงไม่ดังครับ ประมาณนี้ของแถมครบนะคุณผู้ชมนะ ของแถมครบมีใบมีดบังหญ้าสายสะพาย และก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีประกันตามหลังให้ 4 เดือน 4 เดือนนะครับ จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานด้านอะไหล่นะ ก็อันนี้คือเป็นมือเร่งเดิมของเขานะครับ มือเร่งเดิมเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนก็แจ้งเข้ามานะครับ เราก็ให้เดิมๆที่สุดไปก่อนนะฮะเท่ดีเท่ดีพี่น้อง SBE 260 นะฮะ ไม่ค่อยได้เจอในตลาดนะ ปกติเนี่ยจะเป็น SRE นะครับ ใน SBE เว้ยพี่น้องเว้ย อ้าว สวัสดีครับ